วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้ทำเพื่อโฆษณาแต่อย่างใด ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี
อ้าวกราบสวัสดีวัยรุ่นสาย PG ทุกคนเลยครับผมนี้เจอเกมคอกเทลเช่นเคยฮะวันนี้มีทุนที่ 2,000 บาทกับ 30 บาทนะครับผมนะขออนุญาตไม่พูดมากทำไมขออนุญาตไปก่อนเลยครับ10 ทีขออนุญาตเปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะครับ ไปครับผม อย่าไปได้มา1152ครับ ได้มา2490ครับ อย่าไปครับผม มาสวยครับ48ครับ อย่าไปครับ อ้าวแล้วเข้า free spin ครับ อย่าไปครับผม ลั่นมา สวยโอ้ย2880ครับ คิวมาสวยมากครับ ได้มา3192ครับผม อย่าไป264ไปครับ หมา768ครับ เยอะไป หมาสวยเอาเว้ย1152ครับ ได้มา1740ครับ หมาสวยอุ้ย720ไปครับ1344ครับ ได้มา2532ครับ ได้มา11328ครับผม โอเคครับ สวยจัดครับ โอ้โหโอเคครับผมนะพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมไปแล้วครับบ๊ายบาย